สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะส้มโอก็จะมีรถนะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้คือรุ่น Ranger นะคะสปอร์ต 4x4 นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 174,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็วันนี้นะคะ ตกแต่งได้เท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโอพาชมค่ะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างมาเลย คันนี้คือสปอร์ต 4x4 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนหน้าใหม่ให้หมดเลยนะคะ เป็นหน้า Raptor นั่นเองค่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ กระจังหน้าสามารถทำสีได้เนาะ คันนี้ก็ลูกค้าก็ทำดำด้านตัดสีดำเงานั่นเองค่ะ ไฟ LED ด้านบนนะคะ โอแถมฟรีให้เลยนะ กระจังหน้าแบบนี้แบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยค่ะ ของเดิมนะคะโอถอดคืนลูกค้าค่ะ แล้วก็ใส่เป็นตัวหน้า Raptor แบบใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ สีดำเงาค่ะ แต่กับสีดำด้านนะคะ แล้วก็แข้งก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกของ LED แล้วนะคะ รวมถึงไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED แล้วนะคะ ไฟหน้าก็ใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมาดูในส่วนของฝากระโปรงค่ะนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านหน้าค่ะใส่เป็นหน้า Raptor เนาะสกู๊ปนะคะแล้วก็จัดเหมือนกันกับทรง Raptor เลยนะคะ ก็ใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ เล็ก 2 ชิ้นนะคะ2ฝั่งให้เลยนะคะนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ ลูกค้าใช้งานจริงไม่ได้นะคะ เราทำเหมือนตัว Raptor V6 เลยเนาะในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ นี่ก็เป็นเซตเดียวกันกับหน้า Raptor นะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะ ในโปรนี้ในชุดนี้เนาะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบสีดำด้านเลยสวยๆแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดค่ะแม็กและยางค่ะลูกค้าอันนี้ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะ ตัวแม็กนะคะลูกค้าใส่ให้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 22 เลยนะคะออฟเซ็ตนะคะ ความลึกของล้อนะอยู่ที่-44 เลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญค่ะ ใส่เป็นยาง amp ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะนี่เลยนะคะ ความยืดนะคะของล้อนะคะใส่ออฟเซ็ต-44 จะยืดออกจากตัวซุ้มล้อเนี่ยประมาณข้างละ 2-3 นิ้วเลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญค่ะช่วงล่างนะคะจัดทรงให้แล้วนะคะยกหน้า 2 หลัง 2 ให้แล้วนะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงตั้งสูงถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ปีกนกของ Profender สีแดงให้ด้วยค่ะนี่เลย เพื่อการกินหน้ายางเนาะมาต่อที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ติดตั้งของแถมมาตรฐานครบทุกชิ้นเลยนะคะ ฟิล์มนะคะกับป้ายพยางอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เบ้ารองมือนะคะนี่ก็ติดตั้งให้พร้อมไปเลยรวมถึงสติกเกอร์ด้วยนะคะนี่ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาค่ะมาดูตัว roll bar กันบ้างนะคะ ตัว roll bar นี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ลูกค้าเราใช้งานของ hamer นั่นเองค่ะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ แล้วก็ roll bar ตรงนี้นะคะก็สามารถถอดได้เนาะอยากจะได้เป็นทรง A นะคะ หรือว่าจะยืดเป็นทรงแขนยาวแบบนี้ก็ได้เนาะและที่สำคัญค่ะ ด้านบนจะเป็นไฟถอยนะคะ เป็นแบบไฟสปอตไลท์เลยนะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ มีไฟเบรกนะคะดวงที่ 3 อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ที่สำคัญแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสปอตไลท์ค่ะลูกค้าเวลาลูกค้าออกทริปอย่างเงี้ยตัวนี้จะสว่างมากๆเลยนะคะ ก็มีระบบนะคะก็เปิดไฟแล้วก็ตัวไฟหรี่ให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟกระพริบให้ด้วยนะคะ ก็ใช้เป็นรีโมทนะคะในการเปิดท้ายสุดของเรานะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็ใส่ตัวกันชนของ hamer เช่นเดียวกันค่ะกันชนท้ายนะคะเหล็กมาพร้อมกับไฟส่องท้ายนะคะ นี่ก็คือไฟถอยนั่นเองค่ะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ ห่วงนะคะ มีให้เรียบร้อยค่ะ รวมถึงปากนกแก้วด้วยนะคะ แล้วก็ข้อฝาท้ายให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมโลโก้ให้ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายค่ะ เราก็ติดตั้งไฟท้ายเพิ่มเติมนะคะ เป็นไฟท้าย LED นั่นเองค่ะ ในส่วนของภายในค่ะ ภายในนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นสปอร์ต4x4ค่ะลูกค้าเบาะหนังนะคะ นี่ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วก็ปักสปอร์ตด้วยเนาะพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้แล้วก็เป็น push start นะคะ แล้วก็หน้าจอสัมผัสเนี่ยหน้าจอกลางเนี่ยให้มาเลยนะคะ 10 นิ้วนะคะ รวมถึงนี่เลยค่ะ แท่งชาร์จไร้สายนะคะ นี่ก็มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขับได้ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวชุดแต่งรอบคันเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถกระบะแต่งเท่ๆโหดๆนะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะทักหาส้มโอได้เลยเดี๋ยวส้มโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของส้มโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ